สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาสเต็กนะครับ เป็นเตาสเต็กแบบใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ท่านที่สนใจนะครับ มองหาเตาสเต็กที่มี นะครับพื้นที่ในการปิ้งย่างแบบนี้นะครับ คือ แบบเป็นเส้นเป็นรอยแบบนี้นะครับ กับแบบหน้าเรียบ นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ รุ่น แปดหนึ่งแปด นะครับ สอบถามที่ร้านได้นะครับ รุ่น แปดหนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้จะมี สองอย่างเลยนะครับ ทั้งไม่เรียบและก็เรียบนะครับ ก็ มาดูสเปคสินค้านิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับความกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ จะอยู่ที่ ความยาวจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้นะครับ อ่าผมเผื่อให้นิดนึงนะครับ ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ ตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับ หกสิบ เซนนะครับอ่าปีตีเป็นตัวเลขเต็มๆแล้วกันนะฮะได้จำง่ายนะครับ ต่อมานะครับ ความลึกตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงนะครับนะครับ จากตรงนี้เนี่ยครับจนถึงตรงนี้นะครับจุดสูงสุดนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้นะครับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ก็คือในชุดเนี่ยจะมีตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ เป็นขาตั้งนะครับนี่นะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็กันลื่นนะครับ ในชุดจะมีแบบแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในชุดเนี่ยจะมีเป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พร้อมกับแผงวงจรนะครับ ตัวนี้เนี่ยสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ท่านที่ขายสเต็กนะครับ ต้องการแบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเนี่ยข้อดีของเขาคือสะดวกมากนะครับ คือเสียบไฟแล้วก็บิด แล้วก็เร่งความร้อนได้เลยนะครับ มาดูไฟนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้จะมีเลขห้าสิบนะครับ เดี๋ยวกล้องไม่ซูมนะ นี่นะครับเลขห้าสิบนะครับ กับอุณหภูมิสูงสุดที่สามร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับสามร้อยนะครับ ก็ท่านสามารถปรับไฟได้หมดเลย แล้วแต่ความหนาของอาหารนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสถานะนะครับ อ่า ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็น body สแตนเลสนะครับ ตัวกระทะเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แต่ข้างล่างเป็นสแตนเลสนะครับ ฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถลอกออกมานะครับ จะเห็นเป็นเนื้อสแตนเลสแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอกให้ดูนี่นะ นี่นะครับ เป็นเนื้อเลสนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นเนื้อเลสนะครับ มีช่องระบายความร้อนด้านข้างแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ มีขอบด้วยนะครับ นี่แข็งแรงนะครับ งานดีนะครับ แล้วก็ ที่เป็นรอยนี่คือของใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เป็นของใหม่นะครับ เป็นการเคลือบกันสนิมมานะครับ ก่อนใช้งานคือท่านต้องล้างตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้นี่นะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ไปถึงท่านก็ต้องลอกแผ่นนี้ออกไปนะฮะ ก่อนใช้งานนะครับ ลอกตัวนี้ออกนะครับ โอเค มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จุดที่ต่อไฟนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้ปลั๊กเสียบธรรมดานะครับ นี่ฮะสองขานะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสเปคสินค้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นระบายอากาศเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ก็ท่านที่ปิ้งย่างปริมาณเยอะ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ แบบมืออาชีพเลยนะครับ ขนาดเนี่ยเหมาะมือ นะครับบางคนนึกภาพไม่ออกว่าใหญ่แค่ไหนนะครับพูดง่ายๆประมาณหนึ่งแขนครับจากตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งแขนของเรานี่เองนะ นะครับ ก็ ท่านสามารถ ปิ้งย่างอาหารได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นสเต็กนะครับไข่ดงไข่ดาวนะครับเบอร์เกอร์พวกนี้ทำบนนี้ได้หมดเลยแล้วก็โกยเศษอาหารลงตรงนี้นะครับหรือเศษน้ำมันก็ได้นะครับลงตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเททิ้งได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับชิ้นนี้นะครับโอเคมันจะมีช่องให้ใส่แบบนี้นะครับนี่นะฮะ แหย่เข้าไปเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ กำลังไฟอย่างที่ผมบอกไปคือ สามพัน วัตต์นะครับไฟแรงนะครับไฟแรงนะครับอ่า ก็ท่านที่สนใจนะครับหรือจำเป็นต้องใช้งานในศูนย์อาหารนะครับแนะนำแบบไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้จะดีมากเลยนะครับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะสะดวกนะครับ ถ้าเป็นถังแก๊สเนี่ยท่านต้องพกถึงสามชิ้นนะฮะถึงจะใช้งานได้แต่พอเป็นไฟฟ้าเนี่ยชิ้นเดียวนะครับบิดเร่งความร้อนใช้ได้เลย นะครับสะดวกตรงนี้นะครับ สินค้าที่แพ็คมาจากโรงงานนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะมี นี่นะฮะกันกระแทกบุกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่านี่ด้านในแบบนี้นี่ผมแกะมาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ สั่งซื้อสอบถามได้นะครับนะครับน้ำหนักอ่าน้ำหนักนิดนึงนะครับตัวนี้จะหนักประมาณสิบหกกิโลกรัมนะครับ ก็สามารถยกคนเดียวได้นะครับไม่หนักมากนะครับประมาณสิบหกกิโลกรัมนะครับนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับสอบถามสั่งซื้อ นะครับได้ที่เบอร์นี้นะครับเบอร์นี้นะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้านะครับสอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สามนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สามนะครับเบอร์นี้นะครับ add ไลน์เสร็จแล้วจะเป็นรูปม้าสีเขียวนะครับทักมาบอกว่าต้องการเตาสเต็กไฟฟ้านะครับ รุ่นที่มีสองหน้านะครับสองหน้าคือมีรอยบากนะครับแบบนี้เป็นเส้นนะครับกับหน้าเรียบแบบนี้ นะครับอ่าชื่อรุ่นแปดหนึ่งแปดนะครับแปดหนึ่งแปดนะครับกำลังไฟ สามพัน วัตต์ นะครับหรือบางคนเรียกสามกิโลวัตต์อันเดียวกันนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ พร้อมจะส่งนะครับสามารถสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับนัดรับสินค้าได้ไม่มีค่าส่งนะครับ นะครับหรือในระยะ ยี่สิบห้า กิโลจากทางร้านเนี่ยส่งฟรีนะครับไม่มีค่าจะส่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ